การตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วคลิกที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน และวันเดือนปีเกิด ระบบจะแสดงผลว่าผ่านหรือไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติ นอกจากนี้สามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนได้ที่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธกส สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ศาลาว่าการเมืองพัทยา หรือสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และคอลเซ็นเตอร์ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ